เที่ยวจังหวัดเลย สอง วัน หนึ่ง คืน เป้าหมายหลักงานผีตาโขน แวะพักบ้านนาสะอุ้ง บนถนนเส้นสลังมังกร เป็นยังไงไปดูกัน ผมเดินทางออกจากบ้านประมาณเที่ยงวัน เพื่อไปนอนที่บ้านนาสะอุ้งหนึ่งคืน ก่อนที่จะเดินทางไปจังหวัดเลย การเดินทางวันนี้ฝนตกบางๆ เป็นระยะระยะ ไม่มีแดดเลย ขับรถสบายมาก ทางไปผ่านหน้าวัดป่าภูทับเบิก ผมเลยแวะเข้าไปพักรถ แล้วเดินเที่ยวชมที่วัดอยู่พักใหญ่ ก่อนเดินทางต่อมาที่บ้านนาสะอุ้ง ออกจากวัดป่าภูทับเบิก เลี้ยวขวา ขับไปบนถนนเส้นสลังมังกร ถนนเส้นนี้มีความสวยงามตลอดทาง มีที่เที่ยว มีที่พัก มีลานกางเต็นท์ให้บริการหลายจุด วันที่ผมมา มีหมอกบางๆ ไหลผ่านตลอด สวยงามมาก ขับรถเข้ามาประมาณ หก กิโลเมตร ก็จะมาถึงจุดชมวิว ถนนสลังมังกร ผมจอดชมวิวอยู่สักพัก ก็ขับรถต่อไปที่ลานกางเต็นท์ไร่สุขนวล หรือลานกางเต็นท์ไร่วิวสวย สามร้อยหกสิบ องศา คือลานเดียวกัน เจ้าของลานเป็นกันเอง อัธยาศัยดีมาก ลานนี้มีทั้งแบบกางบนดินและกางบนแคร่ไม้ บรรยากาศที่ลานวันนี้ดีมาก มีหมอก มีลมพัดตลอด ผมกางเต็นท์เสร็จก็เดินเที่ยวชม หาของกิน แล้วเข้านอน เตรียมพร้อมสำหรับเดินทางต่อในวันพรุ่งนี้ เช้าวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน หกแปด ผมตื่นเก็บอุปกรณ์ เตรียมตัวเดินทางต่อ และได้มื้อเช้าเป็นข้าวต้มทรงเครื่องฟรีจากเจ้าของลาน แกบอกว่าบางวันก็มีให้ บางวันก็ไม่มีให้ แล้วแต่วัตถุดิบที่มี ถือว่าผมโชคดีที่ได้กินในวันนี้ ออกจากบ้านนาสะอุ้ง ก่อนจะเข้าถนนเส้นหลักไปจังหวัดเลย ระยะทางประมาณ สิบสอง กิโลเมตร ทางชันและลื่น บางจุดเป็นดินลื่นมาก พอเข้าถนนหลักก็ขับสบายแล้ว วันนี้มีรถเยอะมาก มุ่งหน้าไปที่จังหวัดเลยเหมือนกัน จุดแรกที่ผมแวะ จุดชมวิวสุดทางที่ด่านซ้าย จุดนี้มีคนเยอะมาก ต่อคิวถ่ายรูปกันยาวเหยียดเลย ผมแวะถ่ายรูปถ่ายวิวอยู่สักพัก แล้วก็เดินทางต่อไปที่อุทยานแห่งชาติภูเรือ ก่อนถึงอุทยาน ผมแวะมาที่วัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมือง พอขับรถมาเห็นแล้วสะดุดตามาก เลยแวะเข้ามาเที่ยวชมดู เป็นวัดที่กำลังสร้าง ส่วนใหญ่ทำด้วยไม้ มีพระไม้แกะสลักองค์ใหญ่ยืนอยู่ สวยงามมาก เดินเที่ยวชมอยู่สักพัก ผมก็ขับรถมาที่อุทยานแห่งชาติภูเรือ มาถึงอุทยานผมก็เข้าไปกางเต็นท์ไว้ก่อน แล้วเดินทางไปที่จุดชมวิวโคกใหญ่ท่าลี่ แวะพักรถเดินชมวิวอยู่สักพัก ผมก็ขับต่อไปที่ถนนลอยฟ้าท่าลี่ภูเรือ เป็นทางลาดลงที่มีวิวสวยงามมาก เป็นวิวที่ประทับใจผมมากๆ ภาพที่ตาเห็นมันสวยงามจริงๆ ลงจากถนนลอยฟ้า ผมก็เดินทางต่อมาที่อำเภอเชียงคาน และแวะไปที่สกายวอล์กเชียงคาน ที่นี่จอดรถแล้วซื้อตั๋ว หกสิบ บาท เป็นค่ารถพาขึ้นไปและค่ารองเท้าหนึ่งคู่ ไว้สำหรับเดินบนกระจกสกายวอล์กเชียงคาน ระยะทางไม่ไกลมาก แต่วิวสวยมาก เป็นวิวแม่น้ำโขงและภูเขา ผมเดินเที่ยวชมอยู่สักพักใหญ่ๆ จนฝนตกลงมา ก็ออกจากที่นี่ แล้วไปต่อที่แก่งคุดคู้ แก่งคุดคู้ เป็นจุดที่แม่น้ำโขงไหลมาและหมุนวนกลับมาฝั่งไทย จุดนี้ลำน้ำกว้างมาก วิวก็สวยมากเช่นกัน ผมแวะกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านติดแม่น้ำ ก๋วยเตี๋ยวหลักสิบแต่วิวหลักล้าน กินเสร็จก็เดินทางกลับมาที่อุทยานแห่งชาติภูเรือ ถนนที่นี่มีวิวสวยงามหลายจุดมาก ถ้าถ่ายมาให้ชมเป็นชั่วโมงก็คงไม่พอ มาถึงอุทยาน ผมก็เดินเข้าไปที่น้ำตกหินสามชั้น ซึ่งอยู่ห่างจากจุดกางเต็นท์ประมาณ สามร้อย เมตร ทางเดินเป็นทางปูน มีป้ายบอกชัดเจน เป็นน้ำตกที่ไม่สูงมาก แต่สวยงาม น้ำเย็นมาก ผมเดินเที่ยวชมถ่ายรูปอยู่สักพักก็กลับมาอาบน้ำนอน เช้าวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน หกแปด ผมเก็บอุปกรณ์เดินทางจากจุดกางเต็นท์มาจุดขึ้นรถของอุทยาน เพื่อขึ้นไปยอดภูเรือ ค่าบริการไปกลับคนละ ยี่สิบ บาท ยอดภูเรือวันนี้มีหมอกหนาปกคลุม มีลมพัดตลอด หนาวมาก อุณหภูมิวันนี้อยู่ที่ประมาณ สิบห้า องศา ผมเดินเที่ยวชมถ่ายรูปอยู่สักพักใหญ่ ก็ขึ้นรถกลับ แล้วเดินทางต่อมาที่น้ำตกแก่งเกลี้ยง เป็นน้ำตกที่ไม่สูงแต่กว้างมาก ช่วงนี้เป็นหน้าฝนน้ำจะขุ่นมาก เดินเที่ยวชมอยู่สักพัก ผมก็เดินทางต่อมาที่พิพิธภัณฑ์ผีตาโขน ก่อนจะถึงจุดนี้รถติดยาวมากหลายกิโล งานใหญ่คนเยอะมาก พอมาถึงผมก็เข้าไปฝากรถ เราเดินไปที่วัดโพนชัย พิพิธภัณฑ์ผีตาโขน เป็นจุดที่มีประวัติเรื่องผีตาโขนให้ศึกษา มีจุดถ่ายรูปหลายจุด มีพระพุทธให้สักการะ ผมเดินเที่ยวชมถ่ายรูปอยู่สักพัก แล้วก็เดินต่อไปที่เวทีงานผีตาโขน จุดนี้มีทั้งการประกวดหน้ากากผีตาโขน มีรถแห่ผีตาโขน และมีคนแต่งเป็นผีตาโขนมากมายให้ถ่ายรูปด้วย งานวันนี้คนน่าจะมาร่วมงานหลายหมื่น ผมอยู่จนพิธีเปิดงาน เดินเล่นถ่ายรูป หาของกิน พอขบวนเริ่มแห่ ผมก็เดินกลับมาที่รถ และไปต่อที่พระธาตุศรีสองลักษณ์ พระธาตุศรีสองลักษณ์สร้างขึ้นสมัยกรุงศรีอยุธยา เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพของชาวไทยและชาวลาว จนถึงปัจจุบัน สักการะพระธาตุเสร็จ ผมก็เดินทางกลับ ระหว่างทางกลับรถติดมาก โดยเฉพาะรถที่เข้าไปงานผีตาโขน รถยนต์ติดยาว เลยจุดชมวิวสุดทางที่ด่านซ้ายไปอีก และรถที่ขับเข้าจังหวัดเลยก็มีมาเรื่อยๆ ตลอดเส้นทางลมเก่าที่ผมขับกลับบ้าน สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ